ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูจากดราม่าของกิตthreemandown นะคะ ที่ได้มีการคอมเมนต์พูดคุยกันกับคนในไลฟ์นะคะ มีคนเข้ามาสอบถามพูดคุยกับกิตค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยกิตก็บอกว่า เอ้ยคุณคิดผิดหรือเปล่ากับคนที่แบบเคยอยู่หลังห้องมาตลอด แล้วก็เคยแบบแกล้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นประเด็นดราม่ารุนแรงมากเลยนะคะสำหรับการกระทำหรือพฤติกรรมในอดีตของกฤตค่ะกฤตจะต้องมีการโพสต์แบบนี้นะคะ สวัสดีครับ ผมกฤตจีราพัฒนานุวงศ์นักร้องนำวง Three Man Down สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นจากคำพูดของผมในคลิปไลฟ์เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมปี 2021 คือไม่ใช่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะทุกคน กรณีที่ได้มีการพูดถึงการแกล้งเพื่อนในสมัยมัธยมนั้น ผมได้ใช้เวลาทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้น นั่งดูสิ่งที่ตัวเองทำลงไปรวมถึงอ่านผลลัพธ์จากการกระทำของตนเองในทุกที่เท่าที่หาอ่านได้จากการทบทวนดูซ้ำๆผลพบว่าการกระทำของผมเป็นสิ่งที่ร้ายแรงทั้งการกลั่นแกล้งต่างๆ รวมถึงการใช้อารมณ์ข่มเหงจิตใจผู้อื่น ผมไม่มีข้อแก้ตัวใดสำหรับความผิดดังกล่าวครับ ผมเองอยู่ในฐานะที่ควรจะมีวุฒิภาวะมากกว่าที่ได้แสดงออกไปครับ ผมขอใช้พื้นที่นี้ขอโทษต่อคนที่ผมเคยได้ก่อให้เกิดความทุกข์หรือความรู้สึกแย่ใด ๆ และยินดีกล่าวขอโทษด้วยตนเองต่อหน้าผู้เสียหายทุกๆ คน ผมขอโทษที่ไม่ได้ประพฤติตนอย่างเหมาะสม ไม่ได้เป็นตัวอย่างอันดีต่อผู้คนที่รับชมไลฟ์ดังกล่าว และไม่ได้คำนึงถึงผลของการกระทำทั้งนี้ไม่เพียงเฉพาะในกรณีที่เกิดขึ้น แต่รวมถึงทุกๆการกระทำของผมในอดีตในอื่น ๆ ด้วยก็ตาม ผมได้ตระหนักแล้วว่าผมต้องรับผิดชอบต่อทุกการกระทำของผมทั้งสิ้น และเข้าใจถึงความผิดที่ตัวเองได้ทำลงไป ขอบพระคุณทุกคนอย่างมากสำหรับการตักเตือนหรือแสดงความคิดเห็นใด ๆ ที่กล่าวถึงการกระทำของผม ผมขอโทษต่อต้นสังกัด เพื่อนร่วมวง ครอบครัว คนใกล้ตัว เพื่อนและแฟนเพลงทุกคน ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของผมทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วยครับเน้นย้ำว่าไลฟ์นั้นนะคะ คือในวันที่ 26 สิงหาคมปี 2021 นะและทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ คอมเมนต์บอกทีค่ะ ชอบคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ